สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเรื่องการในการปลูกต้นไม้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อง วิธีการฆ่าตอยูคา นี่นะครับ นี่ตอใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ตายนะครับ แต่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับเพื่อนๆว่าแบบไหนมันดีนะครับ ก็จะเล่าก่อนนะครับว่าที่พวกคนเห็นเป็นสีเขียวตรงนี้แต่ก่อนเป็นสวนยูคาเก่า แล้วผมปลูกถี่กันมาก ระยะ 2.5 คูณ 2.5 นะครับ ไร่หนึ่งก็จะมีประมาณ 256 ต้น 10 ไร่ก็จะเป็น 2,560 ต้น เอากลมๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 16 ไร่ แต่ผมคิดแค่ 10 ไร่พอ เพราะว่ามีบางส่วนที่ไม่ได้ปลูก ก็จะเป็นต้นไม้ยูคา 2,560 ต้น แต่ผมตีกลมๆเลย 2,000 ต้นกลมๆพอนะครับ แล้วคิดดูว่าผมต้องเอายามาป้ายนะครับ ป้ายต่อ ตอหนึ่งก็มีตั้งหลายแขนงอย่างเงี้ยผมใช้วิธีการป้ายต่อ
เพราะคิดว่าราคามันถูกกว่าจ้างรถขุด
ตอหนึ่งก็มีหลายแขนงนะครับ หลายหลายต้นนะครับอย่างตอนนี้มีประมาณ10ต้นเลย เราลองคิดดูว่า 2,000 ต้นมันเสียเวลาเท่าไหร่ในการฆ่ายูคาทำการมาแล้ว8 ชั่วโมงนะไม่ได้ไปไหนนะครับฆ่าแต่ตอเนี่ยยาที่หมดไปกับการฆ่ายูคาเนี่ยก็คือใช้กาลอน 4E เนี่ยนะครับมาป้ายตอมันเลย ได้ผล 100% นะครับไปดูมาหลายคลิปเขาบอกอย่างนี้หมด ก็เอาเลยครับ ไปซื้อมาแล้วลองตัดต้นกระถินนะครับแล้วเอากาลอนผสมกับดีเซลเนี่ยป้าย ตัดดู10 ต้น ตายทุกต้นครับก็เลยเอาได้ผลแน่นอน เรียกรถตัดยูคามาเลยครับ มาตัดยูคาสินะครับผมก็ผสมกาลอน 4E ใส่กับดีเซลตามสัดส่วนที่เข้มข้นที่สุดเลยนะครับ ชุดแรกผสมซื้อยามาน่าจะหมดประมาณ 4-5 พัน เขาตัดลงปุ๊บผมป้ายตาม ตัดปุ๊บป้ายตาม ตัดปุ๊บป้ายตาม ตัดเดือนพฤษภานะครับ ผมป้ายตามนะครับ ใช้เวลาตัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งมิถุนาผมป้ายเสร็จ กรกฎาฝนมาครับ ไอตอยูคาที่ผมป้ายไปนะครับ 2,000 ต้นเนี่ย ไม่ตายสักต้นครับ ผมนี่ช็อกเลยครับ โอ้โห รอบแรกมาก็ หมดกำลังใจแล้วครับ กรกฎามาครับ แค่อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ มาถึงเข่าครับ ต้นไม้เนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ย ต้นไอ้ยูคาเนี่ย ทีเนี้ย ทำยังไงนะครับทำไม่ทันจากป้าย ก็มา พ่นบ้างครับคราวนี้เอาผสมมันเหมือนเดิมครับพ่น เอามีดสับลงบ้างแล้วพ่นฟันรอบตอบ้างแล้วพ่นไม่ตายอีก โอ้โห ทำมาหลายวิธีนะครับ เจาะด้วย ไปซื้อสว่านมาลงทุนซื้อสว่านมาเจาะ เจาะก็ไม่ตายอีกนะครับ โอ้โหทำมาตั้งแต่ กรกฎา จนถึงเกือบปีใหม่อ่ะ นะครับ ก็เลยโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ปล่อยมันขึ้นไป มันก็ขึ้นนะครับคราวนี้ท่วมหัวเลยแป๊บเดียวเดือนเดียวขึ้นท่วมหัวเลย ก็ไล่เอาเท้าเหยียบให้มันลงให้มันลงให้มันลงนะครับ มีการชะงักการเติบโตของมัน มันก็เหี่ยวเหี่ยวเสร็จก็ขึ้นมาใหม่อยู่งั้นน่ะ จนหมดหน้าหนาวก็คือช่วงกุมภา ยอมครับ ทำทุกรูปแบบทุกวิถีทางที่ใครว่าการฆ่าตอยูคาดี ไม่ตาย นี่แหละครับเขาว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
เสียเวลา 4 เดือนหมดค่ายาไปเกือบ 15,000 ค่าจ้างรถขุด 25,000 แล้ว
เอาเวลาฆ่าตอยูคาเนี่ย ไปทำอย่างอื่นปรับปรุงพื้นที่ได้ดีกว่านี้นะครับ กลายเป็นว่าต้องมาเสียเวลาเหนื่อยด้วยนะครับงานประจำก็มี อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องสละเวลาหลังเลิกงานมาทำเหนื่อยขับรถ30 โลมาทำเนี่ย ยอมจนใช้วิธีสุดท้ายเอาง่ายๆพ่นยาฆ่าหญ้าไป ก็พ่นไปไล่พ่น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 ไป ช่วงหน้าแล้งนะครับไม่ให้มันขึ้น ปรากฏว่าพ่นประมาณรอบที่3ตายครับ นี่นะ ตายเลยนะครับตอใหญ่อย่างนี้เนี่ยพ่นยานะครับตาย เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ใครที่ไม่มีความรู้เรื่องการ ฆ่ายูคาเนี่ย มันต้องฆ่าหน้าแล้งครับ เอายาฆ่าหญ้านี่แหละ ผสมกาลอน 4E ได้ยิ่งดี ผสมเข้าไปนิดนึง แล้วก็ฉีดพ่นต่ำๆหน้าแล้งนะครับไม่เกิน3รอบตาย นะครับ ประหยัดต้นทุนแต่ต้องเสียเวลาหน่อย นะ แต่สำหรับผมถ้าผมให้ผมกลับไปเลือกใหม่ผมขอใช้วิธีขุดดีกว่าครับชัวร์กว่า นะครับไม่ต้องเหนื่อย แต่ถ้าใครจะฆ่าโดยวิธีฆ่ายานะครับใช้ยาแนะนำว่าต้องหน้าแล้งครับหน้าฝนเนี่ยไม่ได้เลยหน้าหนาวก็ไม่ได้ครับ เพราะยูคามันเป็นต้นไม้ที่หากินเก่งมากพอมันจะตายเนี่ยมันได้น้ำนิดเดียวเนี่ย มันฟื้นขึ้นมาทันทีนะครับ ฝนไม่ตกอยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ใบเหี่ยวกำลังจะแห้งอยู่แล้ว พอที่สองฝนตกเนี่ย ที่สามปุ๊บขึ้นเลย เฮ้ย มันหากินเก่งมาก ส่วนหน้าหนาวก็ไม่ควรทำเพราะอะไรครับ เพราะมันมีน้ำค้างตกลงบนดิน นะครับมันมีแค่น้ำแค่นิดเดียวเนี่ย ต้นยูคารอดได้เลยนะครับ ต้องแล้งจริง ๆ เดือน กุมภาถึงเดือนเมษานี่ฆ่าไปเลยครับ แบบแล้งจริงๆ1 เดือน2 เดือนติดเนี่ย ไม่มีน้ำสักแอะไม่มีฝนสักแอะฉีดไปเลยครับ ตาย นะครับ แต่นะครับแนะนำนะ ยาอะไรก็ได้ ยาฆ่าหญ้าธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าใช้ดีต้องผสมการอน 4E ด้วย สักหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องผสมดีเซล
แล้วฉีดพ่นเลย แต่ข้อสำคัญก็คือ ต้องฆ่าในหน้าแล้งเท่านั้นนะครับ เนี่ยแล้วตอของเราจะตายอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ลองผิดลองถูกครับ เสียเวลา เสียเงิน เสียแรง นะครับสำหรับผมคือ ถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อย ขุดครับดีสุดครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตวิธีการฆ่ายูคาให้ทุกคนฟังนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป ทำสวนต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ป่า เศรษฐกิจที่ผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ เป็นต้นสักต้นพยุง เดี๋ยวผมจะไปแต่งกิ่งนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ